สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอเริ่มต้นด้วยผลการแข่งขันในศึกลาลิกาสเปนค่ะ เมื่อคืนค่ะจ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริดนะคะ มีคิวออกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดค่ะ แน่นอนนะคะว่าเกมนี้เป็นเกมที่เดือดมากๆเลยค่ะ แต่นะคะทางด้านของเรอัลมาดริดนะคะก็ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวัง เพราะว่าพวกเขาบุกไปเอาชนะแอตเลติโกมาดริดได้ถึงบ้านนะคะศูนย์ประตูต่อสอง โดยได้ประตูมาจากโรดริโกนะคะแล้วก็มาจากบันเบเด้ค่ะทำให้นะคะหลังจากที่เอาชนะแอตเลติโกมาดริดค่ะทำให้พวกเขานะคะสามารถเก็บชัยชนะจาก หก นัดแรกของฤดูกาลนี้ได้สำเร็จนะคะโกยแต้มไป สิบแปด แต้มเต็มค่ะ ขึ้นนำจ่าฝูงในศึกลาลิกาอีกเช่นเคยค่ะ เรามาดูอีกหนึ่งทีมนะคะที่สามารถกลับมาทวงคืนจ่าฝูงได้นะคะแต่ทีนี้เราจะย้ายกลับมาในพรีเมียร์ลีกค่ะปืนใหญ่อาร์เซนอลนะคะเมื่อคืนมีคิวออกไปเยือนผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดค่ะ และก็แน่นอนนะคะว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลค่ะไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวัง เพราะว่าพวกเขาบุกไปถล่มเจ้าบ้านอย่างผึ้งพิฆาตนะคะไปถึงศูนย์ประตูต่อสามเรียกได้ว่าโงหัวไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวค่ะปืนใหญ่อาร์เซนอลนะคะได้ประตูขึ้นนำจากซาริบาค่ะ แล้วก็มาได้ประตูที่สองจากทางด้านของกาเบรียลเกซุสนะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยลูกสองไกลจากทางด้านของวีเอร่าค่ะทำให้จบเกมนะคะปืนใหญ่อาร์เซนอลค่ะบุกไปเอาชนะผึ้งพิฆาตศูนย์ประตูต่อสามกลับมาทวงคืนจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จค่ะ นอกจากจะบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดศูนย์ประตูต่อสามนะคะมิเกลเตต้าค่ะยังสร้างสถิติโดยการส่งนักเตะที่มีอายุน้อยที่สุดลงเล่นในพรีเมียร์ลีกนะคะนั่นก็คืออีวานเอวานารีค่ะที่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกนะคะซึ่งเป็นเกมแรกของเขาในวัยเพียง สิบห้า ปีกับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วันค่ะซึ่งเจ้าของสถิติเก่าก่อนหน้านี้นะคะนั่นก็คือฮาวิเอเลียตของหงแดงลิเวอร์พูลที่ทำสถิติไว้ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะในอายุเพียง สิบหก ปีกับ สามสิบ วันเท่านั้นค่ะ หลังจากที่เบรนท์ฟอร์ดนะคะพ่ายต่อปืนใหญ่อาร์เซนอลไปศูนย์ประตูต่อสามโทมัสแฟรงก์กุนซือของเบรนท์ฟอร์ดค่ะได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะโดยเขายกคู่แข่งอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลให้เป็นทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกมากที่สุดเป็นทีมหนึ่งเลยค่ะโดยเขามองว่าการที่ทางด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะคะสามารถบุกไปเอาชนะพวกเขาได้ถึงศูนย์ประตูต่อสามด้วยคุณภาพที่พวกเขามีทำให้พวกเขามีโอกาสลุ้นแชมป์มากที่สุดเป็นทีมหนึ่งเลยค่ะ เป็นที่น่าเสียดายนะคะสำหรับโชเซ่มูรินโญ่หรือน้ามูของเราค่ะเมื่อคืนนี้ค่ะหมาป่าโรม่ามีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอตาลันตาแล้วก็เป็นที่น่าผิดหวังค่ะเพราะว่าพวกเขาพ่ายต่ออตาลันตาค่ะบ้านไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะหลังเกมโชเซ่มูรินโญ่กุนซือของทีมค่ะได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะโดยเขามองว่าทีมพวกเขาควรชนะค่ะเพราะว่าตลอดทั้งเกมนะคะพวกเขาสามารถครองบอลได้มากกว่าค่ะแล้วก็เกมนี้นะคะน้ำมูบอกว่ามันเป็นเกมที่เขาควรที่จะชนะได้แบบง่ายๆแต่สุดท้ายก็แพ้คารังให้กับอตาลันตาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าฝากติดตาม Asia Bookie Live ในทุกๆช่องทางด้วยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย